สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่องทางรวย สัปดาห์นี้ครับผมมาอยู่ที่อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนนะครับ จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นโบสถ์ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าที่นี่ครับเขามีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งเขามีไอเดียกิ๊บเก๋นะครับในการที่จะนำฝาชีอุปกรณ์ในครัวเรือนนี่นะครับ ซึ่งมีมูลค่าแค่อันละประมาณ100 กว่าบาท มาใส่ลวดลายที่สวยงามด้วยเทคนิคเดคูพาจครับ เพิ่มมูลค่ากลายเป็นฝาชีอันละ 600 700 800 บาท เพิ่มมูลค่าหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ น่าสนใจไหมครับ ถ้าน่าสนใจตามผมมาเลยครับ ครับและข้างๆผมก็คือคุณณัฐพัฒน์กันทาหรือว่าคุณเดียนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นสอบถามก่อนว่าเนี่ยไปได้ไอเดียในการทำของสวยๆงามๆนี้เป็นไงฮะเนี่ย
ค่ะ เราเริ่มจากที่เราชอบเนาะใส่ความชอบ
อืม ครับ
เราก็เริ่มทำแล้วก็ไปเห็นฝาชีเขาทำขาย
อืม อืม
เราก็แบบทั่วไปตลาดไม่ค่อยมีเราก็เลยมาเริ่มทำฝาชีค่ะ
อ๋อแสดงว่าจริงๆต้องเป็นคนชอบทำอาหารดิถึงชอบฝาชี
ไม่ใช่ <laughs> เราชอบงานฝีมือเราชอบงานฝีมือมากกว่า
อ๋อชอบไง แต่งานฝีมือกับฝาชีกับอาหารมันดูจะไม่ค่อยไปด้วยกันได้นะ
ค่ะ ซึ่งเรา นอกจากฝาชีเนี่ยเรายังมีงานหวายเราทำหวายเราทำ
อ่า อ๋อคือเครื่องจักสานทุกชนิดแหละว่างั้นเถอะนะ
ใช่เครื่องจักสานถึงแม้แต่ว่าเราเป็นคนจันทร์เนาะเมืองจันทร์จะมีกกเมืองจันทร์ค่ะเสื่อเมืองจันทร์เนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
แต่เอามาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับเสื่อก็เลยลงลายที่เสื่อนะ
อืม อ๋อ อ๋อ
จากเดิมเรียบๆค่ะแล้วก็ทำลาย
อืม แต่คือหลายคนบอกไอ้พวกกระเป๋าไอ้พวกแบบเนี้ยก็อาจจะเห็นมาบ่อยละแต่ฝาชีสวยๆนี่แบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือพอครอบอาหารนี่แบบโอ้โหมื้อนี้คงจะแบบเจริญอาหารว่างั้นเถอะนะประมาณนี้
อร่อยขึ้นเยอะ <laughs> ใช่
แล้วเป็นไงฮะลูกค้าตอบรับดีไหม
ตอบรับดีมากค่ะด้วยความที่เขาไม่เคยเห็นที่ไหนเนาะฝาชีทั่วไปก็พลาสติกมั่งสแตนเลสมั่งฝาชีไม้ไผ่ก็เป็นธรรมดาแต่ของเรานี่มีลวดลายสวยงาม
อืม อืม ใช่ อ่า อืม ครับ
ตกแต่งบ้านนี่แค่วางชิ้นเดียวบนโต๊ะอาหารก็สวยแล้วอ่า
อ๋อ แล้วคงทนนะเรียกว่า
แข็งแรง
แมลงวันมาตอมนี่ลื่นเลย
<laughs> เราเคลือบอย่างดีค่ะ แล้วก็
อ๋อ
น้ำยาทุกอย่างที่ใช้มันเป็น non-toxic
อ๋
ซึ่งปลอดภัยสำหรับอาหาร
อ อืม
แน่นอน
อืมแล้วจุดเริ่มต้นก่อนอ่ะเราไปได้วัตถุดิบเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดิมๆเลยมายังไงฮะ
อันนี้วัตถุดิบเดิม อันนี้เราก็ ใช้จากกลุ่มจักสาน
อืม
อันนี้เป็นไม้ไผ่ถ้าตัวไม้ไผ่เราต้องสั่งจากพนัสนิคม
อ๋อหลังจากนั้นก็วิธีการในการที่จะนำมาทำให้สวยงามนี่เขาเรียกเป็นเทคนิคยังไงฮะเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่างานเดคูพาจนะคะเดคูพาจคือการติดกระดาษลงบนวัสดุ
อืม อ๋อ
เริ่มทีก็คือเนี่ยถ้าตัววัสดุเริ่มมาจาก
ครับ อ่า
เรียบๆเนาะ
ครับ
เราก็จะมาลงสี
อืม
ขาวด้านในด้านนอก
อืมใช้สีอะไรครับ
อัน นี้ใช้สีอะคริลิกค่ะสีอะคริลิกสูตรน้ำไม่มีกลิ่น
อ่า ซึ่งจะไม่มีกลิ่น อ่าคือคนที่ใช้สีอะคริลิกน้ำเนี่ยทาบ้านจะรู้ว่าทาแล้วอยู่ได้เลยมันไม่มีกลิ่นอ่าครับ
ปลอดภัย สำหรับงานศิลปะอะไรอย่างนี้ด้วย เนื้อเขาจะละเอียด
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะฮะ
หลังจากนั้นเราก็พอลงสีเสร็จเราจะมีการทากาว
อืม
ให้ทั่วกาวจะเป็นกาวเฉพาะของงานเดคูพาจ
ครับ
ค่ะ กลิ่น ไม่มีกลิ่นเหมือนกัน
ไม่มีกลิ่นเหมือนกัน
อย่างกาวลองดมต้องดมพิสูจน์
ต้องดมพิสูจน์
จะคล้ายๆกาวลาเท็กซ์แต่เขาจะมีความหนืดความอะไรแตกต่างกัน
อ่า ครับ ไม่แสบจมูกอะว่างั้นเถอะอ่านะฮะ
พอเราลงกาวเสร็จ
ครับ
ทีนี้ส่วนสำคัญที่สุดในการทำก็คือลายลวดลายของเราจะเป็นกระดาษเนปกิน
ครับ อืม
เขาเรียกว่ากระดาษเดคูพาจเนปกินค่ะเป็นกระดาษทิชชู่กระดาษ
อ๋อ ไอตัวเดคูพาก็คือกระดาษนี่อ๋อเหรอฮะ
ที่ใช้บนโต๊ะอาหารนี่แหละใช่เนี่ย
อ๋อ
คือเมืองนอกเขาก็ใช้สำหรับวางบนโต๊ะอาหาร
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะอ๋อนี่
ซึ่งมีลวดลายเยอะมาก
นี่คือ จากนอกเลยจากต่างประเทศเลย
จากเมืองนอกใช่ค่ะ
อ่า ฮะ
มีกระดาษ
อยากได้ลวดลายแบบไหนก็คือว่าไปเลือกแผ่นเนี้ยแบบนั้นมา
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ต้องมาตัดให้ตามที่เราต้องการ
ครับ อืม
ตัดลายต้องลองติดเลยไหม
ครับ อ่าลองเลยฮะ
อันนี้จะทากาวไว้แล้วนะคะ
ครับ อ่า
ต้องตัดเพิ่ม
โชว์ไหม
เห็นไหมนะ
อ่า
สมมุติเนาะ <laughs> อันนี้เราทากาวเรียบร้อยในการติดอ่ะ
ครับ อ่า
เราวางลายอันนี้แล้วแต่บุคคลเลยค่ะชอบแบบไหนลายแบบไหนอยากวางห่างวางถี่ยังไงเราลงไปเลย
ครับ อ๋อ
กดให้เรียบ ค่อยๆอย่างหนึ่งคือกระดาษลืมบอกกระดาษนี่มี3ชั้น
ครับ
เราใช้ชั้นบนสุด
อ๋อ
นี่ บางคนไม่ทราบแปะลงไปเสียเลย
อืม
ลอก
ครับ
มีกระดาษ ยากนิดนึง
โอ้
นี่
อ่านี่ฮะ
เราใช้อย่างนี้มี3ชั้น
ครับ
ค่ะ
ใช้ชั้นนอกสุดว่างั้นเถอะ
ใช้ชั้นนอกสุดบางที่สุด
ชั้นในเหมือนเป็นชั้นซับอะไรธรรมดาอ๋อ
ใช่ใช้บางที่สุดเราจะใช้ลวดลายของเขาอะค่ะ
ครับ ครับอืม
การลง ลวดลาย
แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
สมมุติเราติดหมดเลย ลวดลายครบแล้ว เราจะมี ฟองน้ำ
ครับ
ชุบน้ำหมาดๆนะคะชุบน้ำหมาดๆกดเท่านั้น เพื่อให้กาวที่เราทาไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะซึมขึ้นมา
อ๋อ
ติด
ครับ
แล้วมันจะแนบ ห้ามถูเด็ดขาด
พอถูแล้วมันจะเลอะ
หลุดเลย
อ๋อหลุดเลยอ๋อ
ขาดมันจะลื่นขาดเลยค่ะ
ครับ อืมใช้น้ำหมาดๆนะ
เห็นไหมมันจะแนบไปกับผิว
ครับ แล้วรอนานไหมก
เหมือนลงสี
ว่าจะค่อยลอก
ไม่ต้องลอกค่ะ
อ๋อ
ให้ความถ้าไม่มีเวลาถ้ามีเวลาเราตากแดดถ้าไม่มีเวลาเราใช้ไดร์
โอ้ อ่ะ อ๋อ
ให้แห้ง
แม่ผมนี่บ้านนอกนะยังใช้เสมอ <laughs> อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่แทททูนะ
อ๋อแล้วแค่จะแนบติดไปเลย
เห็นไหมแล้วมันจะเป็นเนื้อเดียว
อ๋อ ก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อย
ใช่ค่ะพอเนี้ยแห้งเสร็จแล้วจะเป็นการเคลือ
ๆครับ
บวัสดุ
อืม
ด้วยตัววานิช
ครับ
อะคริลิกวานิชเหมือนกันเขาเป็นอะคริลิกวานิชลองดมไม่เหม็น
อ๋อ อืมใช่จ้ะ
คล้ายๆคล้ายๆแลกเกอร์
ครับ
เนาะเราเคลือบอะไรไหมไม่ต้องเคลือบ
ไม่ต้องเคลือบก็ได้
ไม่ต้องหมวก
อ่าโอเคนะอ๋อ
แล้วถึงให้มันแห้งต้องให้มันแห้งเซ็ตตัวอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราเคลือบทรายเคลือบให้ทั่วประมาณ 3 รอบเนี่ยมันก็จะมา
แล้วก็ ครับแล้วก็เคลือบให้ทั่วเลย ครับ ฝาชีหนึ่งอันนี่ใช้เวลา
เอาถ้าแบบไดเนาะ
อืม
สักประมาณ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
อ๋อ
คือเราเคลือบหลายชั้น
อืม
ค่อยๆแต่ละชั้นต้องแห้งสนิท
อืม
เท่านั้น
จาก3 ชั่วโมงเนี่ยอย่างใบเนี้ย
ค่ะ
ราคาขายอยู่ที่
690ค่ะ
ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าได้อย่างดีเลยนะ
ใช่
โอ้คืออาศัยไอเดียอาศัยเสริมความสวยงามเข้าไป
ใช่ค่ะแข็งแรงคงทน
อืม อืม
โดนน้ำได้เช็ดทำความสะอาดได้เหมือนเอาเลอะบางบ้านเนาะครอบอาหารเลอะอะไรเงี้ยเราเช็ดฟองน้ำมาเช็ดเลยไม่มีลอกไม่มีหลุดแล้วค่ะ
เนี่ยฮะก็กลายเป็นฝาชีที่สวยงามเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าจริงๆเอาไปครอบอาหารนี่ แทบไม่อยากจะเปิดดูเลยนะ <laughs> เออนะฮะแล้วจริงๆแล้ว
<laughs> ดูฝาชีเดียวค่ะ
เรียกว่าความรู้ด้านเดคูพาจอะไรเนี่ยเราไปได้มายังไงนะฮะ
อ่า
เราไปศึกษาเลยเราไปรู้จักมันเนี่ยครูพักรักจำ
คุณรักพักจำ <laughs> ใช่ค่ะ
คือเรา
ชอบศึกษาแล้วด้วยอาศัยประสบการณ์มาลองทำดู
อ๋อ หมายความว่าจริงเราคือเราชอบงานด้านนี้แหละเวลาไปเดินดูงานสวยๆงามๆแล้วเอ๊ะอย่างนี้สวยดี
ค่ะ อ่า
เอ๊ะเขาทำกันยังไงอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
อ๋อโดยไม่มีใครมาอบรมไม่มีหน่วยงานไหนมาสอนเลย
ไม่เคยไปเรียน <laughs> ไม่เคยอะไรเลย
โอ้
คือตอนนี้เรารับสอน
อืม
รับเวิร์กช็อปเปิดเวิร์กช็อปรับสอน
ครับ อืม แล้วหลังจากที่ทำฝาชีทำกระเป๋าปัจจุบันรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นหลายอย่างเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างฮะโคมไฟ
โคมไฟก็คือตัวฝาชีเนี่ยแหละค่ะเราต่อยอด
ครับ อ๋อ
ได้ต่อยอดไปทำเป็นโคมไฟเพราะมีลวดลายสวยงามแล้วเนาะ
ครับ อืม
นี่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า
แล้วผมเห็นมี กล่องกระดาษทิชชู่
ใช่ค่ะมีกล่องกระดาษทิชชู่ซึ่งอันนี้ทิชชู่เดิมทีเป็นทิชชู่จากเสื่อกก
ครับ อืม
เป็นเสื่อกกแล้วก็มาเพิ่มลวดลายให้เขา
ครับ
เพิ่มมูลค่าอันนั้นเป็นกรอบรูป
อ่า
จริงๆทุกวัสดุได้หมด
ครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเครื่องจักสาน
ไม่จำเป็นค่ะได้
พลาสติกก็ได้
พลาสติกก็ได้ไม้ก็ได้
อืม
เหล็กก็ได้
เหล็กก็ได้เหมือนกัน
เหล็กก็ได้เหมือนกัน
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องไปจับผลิตภัณฑ์ที่อาจจะคนใช้บ่อยหน่อยนะมันจะได้ซื้อง่ายเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วลูกค้าหลักของเราตอนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มไหนฮะ
ลูกค้าเหรอคะจะเป็นกลุ่มตอนนี้ตอนถ้าขายดีก็คือจะเป็นออนไลน์
ครับ อ่า
ขายออนไลน์จะเยอะ
คือใช้ประสิทธิภาพของยุค 5G 5G ยังที่นี่
5G แล้วเนาะ 5
ยังแค่ 4G นะ
<laughs> เราเกิน
เออนะฮะคือเราก็โปรโมททางช่องทางออนไลน์แบบทางไหนฮะ
เลย ก็จะมี Facebook นะคะ Facebook ไอเดียจันแล้วก็เราจะขายทาง
Facebook อืม
Shopee
โอ้ Shopee ด้วยเหรอฮะ
ขายใน Shopee ค่ะ Shopee ก็ขายดี
อืม อืมคือเวลาคนที่ไปเห็นขอให้เราถ่ายภาพสวยๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออนะฮะมันก็ทำโอ้โหและที่สำคัญเนี่ยดูแล้วเพิ่มมูลค่าได้อย่างเยอะทีเดียว
อืม
อืมแล้วก็จุดเด่นของมันคือคงทน
คงทน สวยงาม
เราเคยทดลองใช้นี่มันสีมันอยู่คงทนถึงกี่ปีเนี่ย
คือตั้งแต่เราทำมาเนี่ย7-8 ปีเนี่ย
อ่า
อย่างตะกร้าเคยทำ7-8 ปีทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ไม่หลุดไม่ลอกไม่ลอกเลย
ไม่ลอก โอ้โห
อย่างโคมไฟอะค่ะโชว์ที่ร้านเนี่ยตากแดดตากฝนอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันไม่เคยเก็บเลยก็ 3 ปีละอะไรเงี้ยก็ยังอยู่
ครับ อืม คือสีทนได้ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นใครที่แบบ
ใช่ค่ะ
ขี้เบื่อชอบเปลี่ยนง่ายๆของอะไรไม่เหมาะนะ
<laughs> ซื้อเพิ่มค่ะซื้อเพิ่มไปเปลี่ยนไปดีไซน์เอาไปติดฝาผนังก็ได้อย่างเงี้ยตกแต่งบ้านได้หมดเลย
อ๋อซื้อเพิ่มไม่งั้นซื้อแบบดีๆไปเลย อ๋อ อืมโอ้โหเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะฮะกับผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นไอเดียสำคัญนะในการที่เอาของแบบที่มันก็มีมูลค่าอยู่ในระดับหนึ่ง
แล้วมันก็เป็นแบบทั่วไปคนไทยแบบว่า เห็นเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมดาเนาะจากสาร
อืม อืม จะฝาชีจะหม้อจะอะไร
ราคาไม่อะไรเท่าไหร่ <laughs> เรามาเพิ่มมูลค่าได้
<laughs> อืมที่สำคัญก็คือความรู้เหล่านี้เนี่ยเราก็อะไรที่เราชอบอะไรเราก็ศึกษาด้านนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอาศัยความชอบ
อืม อืม
ค่ะสำหรับ ใครนะคะที่กำลังท้อหรือว่าเจอพิษเศรษฐกิจเพราะโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ วันนี้เรามองหาสิ่งใกล้ตัวเราอะค่ะ แต่ละบ้านแต่ละจังหวัดอาจจะมีวัสดุไม่แตกต่างกันเราลองมองหาแล้วก็ใส่ไอเดียความชอบของเราลงไป รับรองค่ะเรามาเพิ่มมูลค่าแล้วก็ มีช่องทางในการเพิ่มรายได้ได้แน่นอนนะคะทุกคนนะคะสู้ๆนะคะ